สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้นะคะฝนอยู่หน้าบ้านหนาวมาก <laughs> เบิ่งใบไม้ยังกระทองทุกคนใบไม้ร่วง เดี๋ยวพี่ไม้สิกวาดนะคะ แต่ก่อนที่จะกวาดนะคะ ฝนก็ต้องซอยพี่ไม้ ซ่อมรถกันค่ะ เราจะต้องเสร็จภายใน ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ค่ะ มาเบิ่งกันนะคะ ว่าผมช่วยอะไรพี่ไม้ได้บ้างนะคะ How many times?
20 times.
Huh?
20.
Whoa, that's a lot.
Or 10.
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. 20. Ouch.
Okay, do it another 10 times and hold it.
Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. ซอยกันพี่น้อง
Okay. Take a break.
หนาวหนาวมื้อนี้ ตอนนี้พี่ไม้กำลังทำเบรกนะคะ ซ่อมรถเองเจ๋งมาก เพราะว่าเขาจบมาด้านนี้นะคะ เขาเรียกอะไรอะ mechanic เหรอ ช่างยนต์ ไม่รู้ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย what happened?
Oh, I'm just turning it. You're fine.
<laughs> เห็นในพวงมาลัยหมุนเองตกใจหมดเลย I thought I got some gravy here.
ตอนนี้นะคะเป็นเวลาบ่ายโมงกว่านะทุกคน ผมไม่รู้ว่า วันนี้ผมจะได้ไป ส่องปลาไปดูเห็ดไหม เพราะว่าเดี๋ยวช่วยพี่ไม้ซ่อมรถก่อนนะคะ แล้วก็ แกจะต้องกวาดใบไม้ค่ะ อย่างน้อยๆก็เช็ดสักรอบนึงนะคะ เพราะว่าใบไม้เดี๋ยวเขาก็ร่วงอีก เราจะทำประมาณสัก2รอบนะคะ ก็คือ รอบนี้ก็หลายเติบแล้วนะเพราะเหลืองปานทองค่ะ เสร็จแล้วรอบที่2ก็คือรอให้เขาลงหมดเลย แล้วก็กวาดอีกรอบหนึ่ง2รอบ วางแผนไว้อย่างเงี้ยนะคะ หนาวแล้วพี่น้องเอ้ยผักคนก็ หลายชนิดก็แห้งเหี่ยวตายไปหมดแล้ว บางชนิดเขาก็ยังทนอยู่นะ ดอกดาวเรืองผมก็ยังทนอยู่นะ เดี๋ยวจะเก็บไปไหว้พระอีก อุ้ยสู้ๆ <laughs> บอกเห็ดเอ้ยบอกดาวเรืองให้สู้ๆ เดี๋ยว ลงจากรถเดี๋ยวพี่ไม่สิว่าคุณอู้อีกนะเนี่ย
Okay, get back in there.
เดี๋ยวมา get back in there.
Okay. Pump it
ฮะ
10, 15 times and hold it.
15
15 sounds good.
20.
Just 10 or 15
Okay.
times and hold it.
Okay. I did 6. <laughs>
Take a break.
That's a hard work. <laughs> พักได้พี่ไม้บอก ทำไปแล้ว1 2 3น่าจะเหลืออีก อันหนึ่งน่าจะสี่ครั้งสี่ล้อ เขียวเปล่าน่าจะใช่เนาะ
Okay, take a break.
เย้ ทุกคน หนาวมาก ดอกไม้ยังโอเคอยู่นะ
Last one.
Last one. <laughs> นี่ค่ะพี่ไม้ จริงๆมันก็สว่างนะทุกคนมันอาจจะแบบย้อนแสงบ้างนะคะ พี่ไม้บอกว่าครั้งสุดท้ายละ ล้อนี้ ดูดอกไม้ผักของเรา นี่คือปลูกแบบว่าสวยงามนะคะทุกคน ก็ยังสวยอยู่ <laughs> ในความคิดของเรา อ่ะ ต้องเสร็จนะคะที่รัก อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าจังไหนต้องให้แล้วก่อนหิมะสิลงค่ะ รถคันนี้บ่ซั้นมันจอดอยู่ตรงนี้ โอ้ย เรื่องใหญ่เลยนะคะ เราจะเอารถคันอื่นเข้าบ้านไม่ได้นะเนี่ย รถทำงานเราอะ หนาวเด้ ติดลบ 30 40 ก็บ่ไหวเด้เนาะ รถจอดข้างนอกนะ เราก็อยากได้รถของเราจอดไว้ในบ้านนะนะ รถไอ้กระบะ รถไอ้นั่นเฮาอ่ะ อันนี้จะเป็นฟอร์ดรุ่นเก่านะคะทุกคน เก่าจริงๆ นี่ สมัยก่อน เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยทำความสะอาด นี่กว่าแกสิเฮ็ดแล้วพี่น้องนี่ แกทำความสะอาดแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ เจียเหรอ เจียเอาไอ้สนิมเอาหยังออก กว่าเขาจะแบบสีสวยขนาดนี้นะคะทุกคนเนี่ย คือแบบพี่ไม้ต้องทำข้างในแบบเยอะมาก เก่งมาก <laughs> ในความรู้สึกผมว่าแกเก่งมาก Hello. แล้วเราก็สั่งล้อใหม่มานะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ดูผลงานไอ้ของไอ้อากาศนะคะ มันทำร้ายผักฝนมากเลยทุกคน <laughs> โอ้ย แต่ผักกาดนางกะทนด้วยนะ ดู โดนไอ้ติดลบ 1 ค่ะ ว่ามาดูว่าอะไรที่แบบ <laughs> รอดมั่ง เขือเทศยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ แต่ก็สิได้ตัดแล้วล่ะ โอ้ พวกนี้นางกะทนอยู่เด้ นี่ แต่อาทิตย์หน้าต้อง บ่เกินอาทิตย์หน้าค่ะทุกคน โอ้ย เบิ่งเนี่ยทุกคน พุ้นน่ะเสียดาย ผักพุ้นน่ะยังออกดอกอยู่เรื่อยๆนะ แต่ว่าเก่งมาก ติดลบ 1 แล้วพวกนางยังแบบว่ายังทนนะ อันเนี้ย พวกอื่นก็ไปเรียบร้อยแล้วทุกคน เบิ่งหมากซูกินี่พุ้นน่ะเรียบร้อย เบิ่งใบเข้าไปแล้ว บ่เก็บก็ต้องเก็บละ โอเคค่ะ น่าสงสาร สวัสดีค่ะทุกคน มาเก็บมะเขือมือนี่ โอ้ยไม่ทันแล้วค่ะไอ อะไรอะ ใบเขาอะ เอาไปกินจังซี่ได้บ่เฮ้อ แต่มาเก็บพริกค่ะ เก็บละ อย่างที่บอกค่ะตู้แช่ฝนมันเต็มหมดแล้วมันเต็มน้ำเห็ดนะคะเห็ดผมก็ใส่ไปแล้วว่า แล้วพี่ไม้ก็ไม่ยอม ยังบ่ซื้อตู้แช่ไม่ฝนจะเถื่อนะ ตัดกันเริ่มมือนี้ ที่ว่าอยากได้ตู้เพิ่มอะ ช่องฟิตอะ เห็ดล็อตที่สองมันได้ประมาณ14 ถุงค่ะ ตอนนี้ประมาณ3 โมงกว่าจะ4 โมงนะคะทุกคนหลังจากที่ช่วยพี่ไม้ เหยียบอะไรนะเหยียบไป คันเร่งเหยียบเบรกอะไรซ่อมรถแกนะ ก็เลยออกมาเก็บพริกค่ะ เมื่อกี้นี้ออกไปเจอแกแกบอกว่าเดี๋ยวขอเวลา แกบอกว่าขอเวลาประมาณ10-20 นาทีเดี๋ยวสิพาผมไปซองเห็ดทุกคน ไปเก็บเห็ดในหน้าหนาวไปเบิ่งกันว่าสิเหลือเห็ดอย่างให้เก็บเด้อค่ะ โอ้ยหนาวมากเลย ทุกคน พริกยังแข็งแรงอยู่นะคะถึงใบเขาจะไปแล้วแต่เขายังสวยอยู่ ลูกเขา เบิ่งเนี่ยนี่ หนาวแล้วเขาดอกเขาก็ยังมีแต่รู้ตนเนาะ แต่รู้ต้นรู้ตนทุกคนเอ้ย อันนี้คือ มะเขือม่วง ต้นนี้เป็นพวงไหมมะเขือพวงม่วง <laughs> คุณเพราะเขาออกอย่างเงี้ย เห็นไหมเนี่ย เย็นจ้อยๆไปแล้วกลางคืนทุกคน1 องศาอาทิตย์หน้านี้จะประมาณ ไม่ต่ำกว่า 3-5 องศาเซลเซียสนะคะติดลบนะคะติดลบ 3-5 องศาเซลเซียส ขออนุญาตขึ้นมาเก็บข้างบนบ้านนะคะ อ้าร่วง เฮ้ยเสียดาย เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บอ้าวร่วง เอา วางไว้ก่อนก็ได้ อุ้ย ร่วงอ้า อ้า <laughs> ร่วงพี่น้องเอ้าคือเป็นยังซี่ซะ อุ้ยมันเย็นเนาะ อุ้ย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 ร่วง อุ้ย เก็บมาเลยลูกเล็กลูกใหญ่เก็บหมดเลย อุ้ยร่วง ร่วงหมดเลยโอ้ย เนาะเสือ เนาะเสือ มะเขือม่วงทุกคน ยังโอเคอยู่ ได้อยู่ ต้นเนี้ยอย่างที่บอกนะ <laughs> เก็บเวิร์ดผลนิดหน่อยนิดหน่อยก็เก็บ เอาไปแกงกันยังดีเนาะพี่น้องเนาะ แกงผักรวมสิ อยู่ ไม่รู้อ่ะฉันอยู่阿拉斯ก้าน่ะฉันกินหมดทุกอย่างแหละ อยู่เมืองหนาว ผักสดๆมันอึดเด้ทำปลูกกินเอง ก็เป็นช่วงเวลาแค่สั้นๆเองอ่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็นี่ทุกคนผักกาดอันนี้อ้างยังสวยอยู่ <laughs> เดี๋ยวสิเก็บอยู่เอาไว้ก่อน ทุกคน ซุกินี่ลูกใหญ่ ใหญ่ลูกใหญ่เลย นี่ แล้วก็ตัดต้นนี้ หรือว่าถอนเขาถอนถิ่มเนี่ยเนาะ ไหนๆก็มานะถอนก่อน โอ้ยยังเขียวอยู่ทุกคน ขอโทษนะ ดอกไม้สวยอะ คือแบบว่าถ้าอากาศบ่หนาวนะ เราก็คิดว่าเขายังจะแบบสวยได้อีกอะยังอยู่ยังสวยได้อะ แต่ทำไงได้ ถอนไว้ยังสี่ก่อนเด้อ แล้วยังสิมาจัดการอยู่ นี่พริก พริก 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 เอา โอ้นี่มีด อันนี้ฮาลิพิโน ฮาลิพิโน เบิ่งโดน <laughs> ติดลบ1 องศาไปแล้ว เหี่ยวแบบว่า โอ้ย สงสารจังเลย โอเค ทุกคน น่ะผักเพิ่น ได้หลายละ ไปต่อค่ะ ทีนี้มาเก็บพริกอันนี้ โอ้ อันนี้ยังโอเคอยู่นะทุกคนใบเขาอะ แต่คนเก็บไปนี่ไปก่อน ใบเดี๋ยวมื้ออื่นนะคะ มื้ออื่นผมจะมาเก็บแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะคะ หนาวพี่น้อง ใส่เสื้อสองชั้นในข้างในนี่ เดี๋ยวจะไปเก็บไปส่องเห็ดเร็วๆนี้ เนี่ยเบิ่งผักอันนี้ก็ยังงามอยู่นี่ แต่ว่าปีนี้บ่ได้เอาคือว่าสิบ่ได้เอาผักเข้าบ้านดอกค่ะทุกคนเพราะว่า ปีที่แล้วเนาะเพิ่นรื้อแล้วไงเพิ่นรื้อไอ้ตรง ไอ้ที่ว่ามัน ไอ้รื้อโล่งอะนะ เอ้ยเย้ยเย้ย ต้องเก็บค่ะทุกคน ต้องรีบเก็บเพราะว่า ติดลบ1แล้ว วันจันทร์น่าจะประมาณติดลบประมาณ 3 องศานะคะ จะติดลบ 3 องศา เซลเซียส เราก็เลยต้อง รีบเก็บนะคะ ได้หลายเด้อหมกเพชรนะเห็นว่าก็ดี เพราะว่าปีนี้แดดถือว่าแดดดีอยู่นะ คนก็ได้เก็บพัด ครั้งละ ลูกสองลูกอยู่นะ ทุกคนเบิ่งหมากไอ้ ถั่วลันเตาคนนี้เห็นว่ายังเป็นดอกอยู่ค่ะ สงสารมากเลย แต่อย่างอื่นไปเรียบร้อย โดนน้ำแข็งไปแล้วไอ้ซูกินี่ไม่ทน ผักพวกนี้ยังโอเคอยู่นะ แต่อาทิตย์หน้าก็บ่รอดแล้วล่ะ ทุกคนค่ะ ผมมาเจอเห็ดอยู่หลังบ้านค่ะ มันจะเก็บขึ้นมาว่าคือเห็ดอะไร ว้าย เห็ดมะกอกพี่น้อง โอ้โห ไม่มีดอกเดียว เห็ดเอ เห็ดมะกอกเนอะดอกมันไง โอ้โห อันนี้จะเป็น บอกไปแล้วเนาะ ในอนาคตจะเป็นโรงรถของเรา โรงเก็บรถ ดอกดาวเรืองผลพี่น้อง เนี่ยค่ะ ดอกใหญ่มาก บ่มีอย่างนะคะสิมาเก็บผัก ยังเหลืออยู่ <laughs> มาเก็บหมากซุกินี่เห็นไหมผักอันนี้ของฝนเนี่ยยังทนอยู่นะ เนี่ย ใบเขาแซบแซบพี่น้องคือจังไงคือจังคะน้านี่ละ ถ้าเกิดว่าตู้เรามาผมก็จะจัดการนะคะ แต่สิ่งที่ฝนจะมาเอาก็คือตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ได้อีกลูกหนึ่งเบ้อเร่อเลย นี่ โอเค พี่ใหม่ก็เขาเรียกอะไร ดูดใบไม้อะค่ะ กวาดใบไม้ได้หลายเติบ ทุกคนมาดูนี่ อันนี้เป็นเห็ดไอ <laughs> เพิ่นออกหลายหลายเด้ เห็ดไอ elfin black elfin เห็ดหัวกะโหลกสีดำนะทุกคน หลังบ้านของกะหลาย แต่ว่าเขาบ่แซ่บ ไม่อร่อยเลย นี่รสอะไรเลย โอเค เดี๋ยวผมต้องจัดการมืออื่น ทุกคนคะ ทุกคนดู สรุปผลงานของฝนนะคะ พริก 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 เห็นพริกไหม นี่ <laughs> เดี๋ยวหลายเติบเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย เห็นว่ากันดี หนักมากซุกินี่ลูกเบ้อเร่อเลย โอ้ แล้วก็พริก
Hey, you want to go here in a little bit?
Yes พี่ไม้บอกอยากไปยัง อยากไปเก็บเห็ดหรือยัง <laughs> ได้เห็ดมากอกมาดอกหนึ่งค่ะ Darling.
What? Oh, nice.
Look at I have two zucchini, big one.
Okay.
มีการอยากอวด โอเคนะคะทุกคน ผมจะไปป่าค่ะ <laughs> ไปส่องเบิ่งเห็ดมื้อนี้สิได้เห็ดหรือเปล่านะทุกคน ยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย